เอาละครับวันนี้เราจะมารีวิวเมนูอาหารอร่อยสไตล์อีสาน เมนูนั้นก็คืออ่อมกบครับผม ตอนนี้เราได้ใส่กบลงไปในหม้อแล้วนะครับ ไม่ใช่หม้อดิกระทะ นี่นะครับผมเป็นการอ่อมกบนะครับ เราจะมีกบ แล้วก็ผักนะครับ เป็นมะเขือนะครับผม ใครมีมะแข้งก็ใส่มะแข้งลงไปนะครับ ใครมีมะเขือก็ใส่มะเขือลงไปนะครับผม แล้วก็มีพริกแกงนะครับเอาปิดฝาได้ครับ
ผักนะคะ มี
อะไรแม่ครัว มีอะไรนึกซินึกซิ
มีมีหอมเปรย์
เอ อ
มีผักอีเริสแล้วก็ชะอมใช่
เป็นผักใช่ไหมเป็นผัก
ตกแต่งหน้านะคะ
โอ้โห มีผักเยอะเลยครับ
แต่จริงๆมันมีเยอะกว่านั้นนะคะเขาต้องใส่ใบพริกด้วยเนื่องจากในตลาดไม่มีใบพริกนะคะ
เดี๋ยวเราต้องเม็ดใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ
ก็เลยไม่ได้ใส่ ใช่ค่ะ
อันนี้ผักอีเริส อันนี้ผักชีผักชีลาว ก็
ผักชีลาว
เรา
คนไทยเรียกผักชีลาวค่ะ คนลาวเอิ้นบักหอมเปรย์นะคะ อันนี้ชะอมนะคะ
เรามี ชะอมผักชีลาวนะครับผม
มีชะอม
ส่วนใครมีผักคาดก็ใส่ผักคาดนะครับผม ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ ที่ผมไปซื้อตลาดนัดมันไม่มีนะครับผม ก็เราแกงอ่อมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค เอาละ เดี๋ยวเรามารอ เมนูต่อไป ครับ เราจะมาเริ่มใส่ผักกันแล้วนะครับ
ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะ
ก็ ผัก เราก็จะใส่ลงไปนะครับผม นี่ใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้ ข้าวเดือดแล้วนะผม นี้หม้อหุงข้าวของเรานะครับ เป็นหม้อหุงข้าวแบบธรรมดาธรรมดานะผม ให้ดูข้าวหน่อยครับผม ว้าว ข้าวสุกแล้วนะครับผม โอ้ยร้อนร้อนร้อน ปิดฝาก่อนครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งให้ ให้อันนี้ก่อนนะครับ ให้ข้าวเซ็ตตัวกันเนาะ อันนี้คือ อ่อมกบนะครับ ใส่ผักลงไปแล้วก็ปิดฝา
ก็ใส่ผักลงไปแล้วก็นี้นะคะ แล้วก็รอปรุง นะคะ
เอออันนี้เป็นน้ำปลาร้านะครับผม เราต้องใส่นะครับ ก็เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกฝาแดงนะครับผมฝาแดง
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะ
ใครจะใช้ยี่ห้อที่ชอบก็แล้วแต่นะครับผม อันนี้เป็นเครื่องผงปรุงรสนะครับผม โอเค แล้วก็ตามด้วย น้ำปลานะครับ แล้วก็ข้าวคั่วนะครับผม อืม เราจะใส่แค่สี่อย่างก็พอนะครับ เราจะไม่ใส่เยอะ
มันต้องมองคน
มาครับน้ำเดือดแล้วนะครับผม เราจะใส่เครื่องปรุงกันนะครับ เอาได้เวลาปรุงแล้วนะครับ เราจะปรุง อย่างละนิด อย่างละหน่อย อย่างละน้อย เราก็ จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็น ผงปรุงรสนะครับผม อันดับแรกก็ใส่ลงไปครับ ก็เยอะไปเปล่า
อืมนี่ก็หมดละ
<laughs> ใส่หมดเลยเหรอ
มันก็เหลือหน่อยเดียวนะ
โอเคครับ
ผงวิเศษค่ะ
ผงวิเศษบอกผงนัวนะ ใส่นัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำปลาร้าก่อนไหมครับ
อันนี้ใส่ไม่ต้องเยอะเนาะไม่ต้องถึงทัพพีนะคะแล้วแต่ความชอบ
จัดน้ำปลาร้าลงไปก่อนนะผม น้ำปลา น้ำปลา ใส่ลงไปครับผม ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาผมน้ำปลา แล้วก็ข้าวคั่วข้าวคั่ว โอ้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 ร้อนร้อนร้อน นี่ใส่ข้าวคั่วลงไปนะผม โอเคเอาแล้วเอาแล้ว เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว
อืม
แล้วก็คน เป็นคนไหมครับ
นี่ไงคนนั่งอยู่แล้วไง
เป็นคนก็คนนะผม นี่ ก็ที่เราให้ใส่กบลงไปนะครับ ตอนน้ำเดือดแล้วก็ปิดฝานะครับ เพื่อให้กบเขาสุกนะครับผม ถ้าเกิดเราใส่ผักปุ๊บ ใส่กบปุ๊บ ปรุงปุ๊บเนี่ยมันจะคาวนะครับ ฟังไว้นะท่านผู้ชม เราต้องทำกบให้สุกก่อนแล้วค่อยมาปรุงมาคนทีหลังนะครับ
นี่นะคะ
อย่าเล่น โอ้ ติดเล่นนั่นเราเนี่ย เฮ้
อันนี้คือหัวของมันนะคะโดนประหารไปแล้วนะคะ
เอ อ มันเป็นสัจธรรมนะครับผม นี่แหละครับ ของกินนะ ของกินไม่ใช่ของเล่น โอ้เดือด
เราก็จะมาอันนี้นะคะ
ผุดๆๆๆเลยนะครับ เอาลองชิมที่น้ำเยอะขนาดนี้จางแน่นอน เชื่อเหอะ เป็นไง จาง
ก็บอกเอาปลาร้าตำส้มเออ
เขามีแต่ใส่นะ สองทัพพี ใส่ทัพพีหนึ่งนะครับผม เนื่องจากว่าปลาร้ามันไม่พอนะครับ นี่ใส่เป็นสองทัพพี เอาละครับผม ใส่เยอะก็ นัวเยอะ
เดี๋ยวเป็นโรคไตนะคะ
ใส่เยอะก็แซ่บเยอะ
เดี๋ยวเราจะคนไปให้มันถึงข้างล่างนะคะ
อุ้ยอันนี้น่องมันยังไม่น่องอย่างใหญ่เลยอะ
นี่ เขาจอง
จองจอง
ไม่จองเธอเอาหัวมันไปเธอเป็นคนประหารมัน
จองกันไปจองกันมา โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มนัวแล้วนะครับผม
อันนี้นะคะอันนี้คือเครื่องในคือตับมันนะคะตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เออ เอาละครับเราจะปิดฝาทิ้งไว้อีกหนึ่งนาทีนะครับผม
นี่อันนี้ก็ได้
เพื่อเป็นการให้ สุก พอดีนะครับ โอเค ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน คลิปนี้ก็อย่าลืมไปทำกันดูได้นะครับ อ่อมกบ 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 ก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะ ผมก็ ทำฟาร์มกบมานะ
นี่
อันนี้ก็ไปซื้อในตลาดมานะครับ โลละร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ก็ได้มาสองตัวนะครับ ครึ่งโลนะครับผม สองตัว